I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับวิ่งจากจันทบุรีนะครับมาติดตั้งโปรเจคเตอร์ที่พ่อค้านะครับผมที่ระยองนะครับลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างลูกค้าใช้รถอยู่2คันนะครับผมคันหนึ่งเป็น Fortuner ตัวใหม่นะครับเป็น Bi-LED มาจากโรงงานแล้วลูกค้ารู้สึกว่าตัวนั้นมันสว่างดีนะครับตัวนี้ไม่สว่างเลยนะครับก็ไปซื้อเป็น มินิโปรเจคเตอร์มาติดนะครับผมตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนแต่เป็นมินิโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้สามารถที่จะติดตั้งได้เลยนะครับแต่มันมีข้อเสียในเรื่องการปรับไฟนะครับผม มีข้อเสียในเรื่องการปรับไฟแล้วก็ shift นะครับจากแสงที่เห็นเนี่ยเป็น shift crop แน่นอนนะครับผมเราลองมาดูแสงกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไง shift crop นะครับผมแสงมันจะออกนวลๆขุ่นๆนะครับ อันนี้เป็นไฟต่ำของลูกค้านะครับที่ได้นะครับขึ้นดูเอฟเฟกต์ชัดเจนเลยแต่สังเกตดูนะครับผม ตัวไฟของข้างขวาเนี่ยไปกองอยู่ข้างซ้ายไฟข้างซ้ายก็หลุดออกไป โหหลุดออกเลนไปเลยนะครับผมมันเป็นลักษณะแบบ มันไม่สามารถที่จะปรับตั้งได้นะครับตัวพวกมินิโปรเจคเตอร์พวกนี้นะครับสำหรับรถบางรุ่นติดแล้วมันเป๊ะเนี่ยมันก็เป๊ะเลยนะครับแต่สำหรับรถบางรุ่นที่มันเพี้ยนเนี่ยมันก็เพี้ยนเลยนะมันปรับไม่ได้นะคัทออฟด้านขวาเนี่ยเชิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ไฟสูงนะครับที่ลูกค้าบอกรับไม่ได้เลยคือไฟสูงมันยังไงไม่รู้นะครับผมสังเกตดูครับมันจะไม่เหมือนกับโปรเจคเตอร์ธรรมดานี่นะครับแสงของไฟสูงจริงๆเรามองแทบไม่เห็นนะครับอยู่ไหน นี่ครับผมแสงของไฟสูง นี่เห็นไหมครับ แสงของไฟสูงขึ้นไปอยู่บนหลังคาเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับเพราะว่าลักษณะการทำงานนะครับมันจะไม่ตัดไฟต่ำนะครับแล้วไฟสูงเนี่ยจะยิงออกที่นอกเลนนะครับนอกเลนของตัวมินิโปรเจคเตอร์นะเพื่อใช้จานฉายในการสะท้อนนะครับทีนี้มันจะยิงออกนอกเลนแต่มันต้องหลบ นะครับมันต้องหลบตัวเลนลงมานะครับมันก็เลยทำให้แสงเนี่ยมันต่างจากการใส่หลอด LED ทั่วไปนะพวกนั้นเนี่ยไฟสูงจะไม่ได้สเปซสปะเท่านี้นะครับผม ลักษณะแสงเป็นแบบนี้เลย โอเคครับผมหน้าตาก็ยังคง เดิมๆนะครับผมมองไปเนี่ยก็เป็นมินิโปรเจคเตอร์ลูกเล็กๆมองคล้ายๆหลอดไฟนะครับ โอเคแล้วลูกค้าก็ติด daylight ตัวนี้มา โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูหลังติดตั้งเสร็จอีกทีนึงนะครับลูกค้าเลือกติดตั้งเป็น B11 นะครับผมลองมาดูว่าแสงเนี่ยจะดีกว่านี้สักแค่ไหนนะครับและหน้าตาเนี่ยจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนครับผม โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับผมนี่ลองดูครับผม โปรเจคเตอร์นะครับเป็น Bi LED นะครับ B11 นะครับเป็นเลเซอร์ Bi LED นะครับเขียนอยู่ที่หน้าเลนส์ชัดเจนเลยนะครับเป็นเลเซอร์นะครับตัวนี้แสงเข้มๆคมๆเลยครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่วงแหวนเป็น SMD สีขาวนะครับตัวนี้สามารถที่จะเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ปกตินะครับตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับการันตีเลยรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นมี daylight แบบนี้มาติดรถกันมาค่อนข้างหลายรุ่นแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวชิปนะครับ SMD เป็นชิปตัวเดียวกับที่นำมาทำเป็น Daylight Daytime ของพวก Benz พวก BM เลยนะครับอายุการใช้งานยาวๆแน่นอนครับผมงานติดตั้งนะครับทางร้านใช้ตู้อบโคมชิวเกาใหม่นะครับสังเกตดูครับผมโคมเข้าเขี้ยวเข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับทั้งสองข้างนะครับการันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับตรงนี้ นี่ครับผมตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นโคมแท้นะครับจากที่เราเห็นในคลิปตอนเริ่มแรกเนี่ยเป็นโคมเทียมนะครับแต่ว่าย้ายหน้าเลนจากโคมเทียมมาใส่นะครับเพราะว่ามันยังใสกว่านะครับ นี่ แต่โคมแท้จะสภาพเก่ากว่าแต่ว่ายังไงก็ได้ของแท้ครับผมดีกว่าแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูตัว daylight ที่ติดตั้งไปกันก่อนนะครับ โอเคครับผมก็เป็น daylight สีขาวแบบนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นของเดิมลูกค้าที่ติดตั้งมานะครับแต่ว่าตอนแรกลูกค้าเนี่ยแปะไว้ข้างนอกนะครับตอนนี้พ่อค้าย้ายเข้าไปไว้ข้างในแต่ไม่ใช่ในโคมนะครับผมคืออยู่ด้านหลัง ด้านหลังตัวเลนใสเฉยๆนะครับมันก็จะดูเรียบร้อยขึ้นนะครับดูสวยขึ้น นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยครับผมแล้วตัว daylight ที่ลูกค้าติดมาเนี่ยบังเอิญมันเป็นโทนแสงเดียวกับตัววงแหวนนะครับสีไม่เพี้ยนจากกันด้วยนะครับใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยอันนี้พ่อค้าบอกก่อนนะมันในกล้องมันจะดูฟุ้งๆนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่โน้ต20นะครับไม่ใช่เครื่องที่พ่อค้าใช้ถ่ายคลิปประจำนะพอดีเครื่องนั้นแบตหมดนะครับตัวนี้เป็นโน้ต10นะครับกล้องความละเอียดค่อนข้างต่ำกว่ามันจะเห็นแสงฟุ้งๆนิดนึงนะครับผมแต่ของจริงมองด้วยตาไม่ฟุ้งแน่นอนนะครับ นี่อันนี้แค่วงแหวนนะครับเราก็จะเห็นเป็นละอองแบบนี้แล้วนะเพราะว่ากล้องโน้ต10พัทนะครับมันความละเอียดมันค่อนข้างต่ำกว่าโน้ต20นะครับ ตัวนี้เป็นวงแหวนนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับผม สีขาวนะครับชิป SMD เข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองดูไฟหน้ากันนะครับผม นี่ครับไฟหน้า ต่างจากของเดิมเลยนะครับตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยตัวคัทออฟเนี่ยเพี้ยนมากๆเลยนะครับของข้างขวาเนี่ยไปอยู่นู่นเลยนะครับส่วนข้างซ้ายเนี่ยออกไปอยู่ป้ายด้านข้างเลยนะครับผมคือคัทออฟเนี่ยเพี้ยนไปจากเดิมมากๆนะครับผมแล้วมันไม่สามารถปรับตั้งได้นะครับสำหรับมินิโปรเจคเตอร์แบบนั้นนะครับผมคัทออฟตัวนี้เป็น RSD ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยเลยนะครับผม นี่ blue effect นะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นเข้มเหมือนกับเลนส์เล็กๆนะครับเพราะว่าเลนส์เล็กเนี่ยมันจะเน้นไปที่แสงพุ่งอยู่แล้วนะครับแต่แสงจะไม่ได้กว้างเหมือนเลนส์ใหญ่ๆแน่นอน นะครับ แสงเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผม ลองดูไฟสูงนะครับ เห็นไหมครับต่ำสูงต่ำสูงต่างจากของเดิมเลยนะครับของเดิมเนี่ยไฟสูงจะเป็นแสงบางๆนะครับแล้วยกขึ้นไปนู่นบนฝ้านู่นครับผม อันนี้ไม่เห็นขึ้นไปนะครับ มีแค่แสงที่สะท้อนขึ้นไปไม่ได้ไปตัด Cutoff อยู่ข้างบนเหมือนตอนแรกนะครับแต่ว่าแสงที่หน้ารถคือเข้มๆเลยนะครับ ลองมาดูแสงระยะใกล้กันเลยนะครับว่ามันจะแยงตาสักแค่ไหนนะครับแต่อันนี้บอกก่อนนะครับต้องเผื่อเรื่องแยงตานิดนึงเพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับผมเป็นโน้ต10พัทนะ นี่ครับผมบัวเฟกนะครับชัดเจนนะครับ Cutoff เป็น RSD นะครับขึ้นซ้ายลงขวานะครับแล้วสังเกตดูข้างขวานะครับจะต้องไม่เชิดขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะครับผมเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นว่าข้างขวาเนี่ยมันจะค่อยๆเชิดขึ้นทีละนิดนะครับถึงแม้จะเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันจะทำให้แยงตารถสวนทางได้นะครับ ลองมาดูนะครับอันนี้มองตรงๆไปจากหน้ารถนะครับ พ่อค้าต้องค่อนข้างปรับแสงให้มันนิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้เราจะเห็นแสงเนี่ยเป็นจุดกลมๆเล็กๆแบบนี้นะครับผมประเทศไทยนะครับวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับพ่อค้าจะตั้งกล้องให้อยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วค่อยๆลดให้ต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงนะครับผม เกือบถึงป้ายทะเบียนแล้วนะครับ ปึ๊บนี่ครับระยะนะครับป้ายทะเบียนนะครับลงไปเนี่ยเห็นไหมครับแยงตาเลยนะครับขึ้นมาคือไม่แยงตาแล้วนะครับผมนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือแยงตาเลยนะครับหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนโอเคเดี๋ยวลองมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับว่าเอาอยู่หรือเปล่านะครับผม อันนี้แสงจากนอกฟิล์มนะครับ ในฟิล์มครับผมยังคงสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยต่ำไม่แยงตานะครับสูงสว่างไกลทั้งซอยนะครับผมไฟพาร์ท ใช้งานได้ปกตินะครับกดไฟพาร์ทเป็นไฟสูงทันทีนะครับแล้วไบ LED นะครับจะไม่เหมือนไบซีนอนนะครับที่ต้องรอ recharge เวลาเปิดนะครับแต่ว่าไบ LED เปิดปุ๊บติดปั๊บทันทีนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูแสงสะท้อนจากกระจกนะครับว่าเวลาที่เราขับรถสวนสมมติเราขับสวนกับวีโก้คันนี้ อัตราการแยงตามันเป็นยังไงแบบไหนครับผมเดี๋ยวพ่อค้าจะเอาป้ายตรงนี้ออกแป๊บนึงครับโอเคครับผมเอาป้ายออกเรียบร้อยนะครับอันนี้คือระยะอยู่ในรถนะครับผมระยะพนักพิงนะครับประมาณสัก สายตาของคนสูงประมาณ170นะครับจะอยู่ประมาณนี้อันนี้คือปิดไฟหน้าอยู่นะครับเปิด daylight นะครับเราจะเห็นลักษณะนี้เลยนะครับ เปิดไฟหน้าครับผม เห็นไหมครับ ไม่มีอัตราการแยงตานะครับแต่ไฟสูงครับเต็มๆครับผมต่ำครับ สูงครับต่ำครับสูงครับเห็นไหมครับถ้าเขายกไฟสูงใส่อันนี้แยงตาแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดไฟต่ำแบบนี้ไม่แยงตาแน่นอนครับผม โอเคครับผมหล่อๆจบๆเลยสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad Projector สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงนะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรา เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ